แม้กระทั่งตอนบวชพระก็จะมีกาแฟไปด้วย
ฮะ ครับ
ค่ะ
กาแฟที่แกพกไปจริงๆแกบอกว่าเฮ้ยพี่มดตัวนี้มันดีจริง
ของพี่โน่
อืม
ๆของพี่นีโน่
ของพี่โน่เลยเหรอ
ของพี่นีโน่คือผมมาสนิทกับพี่นีโน่
โอ้เหรอ
อ่าฮะ
เออของพี่นีโน่
ดีก็อย่างที่บอกว่าพี่นีโน่นี่แหละ เป็นคนแนะนำเขากินแล้วพอเวลาเราใส่ส้นสูงเงี้ยไปประกวดนางงามหนูใส่ได้สี่ห้าชั่วโมงเลย
เออ
หัวเข่าเคยปวดปวดอ่ะมันก็ดีขึ้น
เออ
เธอก็กินอันนี้เหรอ
ใช
จริง่ไอ้กาแฟตัวเนี้ยปุ๊กโกะบอกพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันถามไอ้อาร์ตแกเอากาแฟตัวเนี้ยทำไมถึงเอาไปแจกบุคลากรจากการแพทย์ปุ๊กโกะบอกพี่มันแปลกอย่างนึงว่ากาแฟตัวนี้มันพิเศษยังไงนะ
อืม คือมันช่วยทำให้ปวดหัวเข่าหายปวดได้
ใช่ใครที่ปวดหัวเข่ามันจะแบบ
เพราะว่าหนูอะใส่ส้นสูงก่อนหน้านี้หนูใส่ส้นสูงไม่ได้เลย
เออ อย่าลืมว่าปุ๊กโกะช่วงหนึ่งตอนที่มันอ้วนอ้วนกว่านี้เยอะนะ
ใช
ครับ
่
มันเป็นคนที่อ้วนแล้วฉันพยายามจะบอกว่าปุ๊กโกะบังคับให้ปุ๊กโกะไปวิ่งเว้ย
ครับ
เออ
น็อตอันนี้ฉันรู้สึกผิดคือฉันบังคับบังคับให้ปุ๊ก
อืม โอ้วิ่งไม่
อืม
โกะไปวิ่ง
ได้นะน้ำหนักแบบ
ไม่
มัน
ไม่ได้
ได้
นั้นไม่ได้
วิ่ง
ไม่ได้
ไม่ได้
มันไปวิ่ง
แล้วตอนนั้นก็ปวดขา
ปรากฏว่าปุ๊บ
ปวด
เรียบร้อย
มาก ปวดหัวเข่า
เลย
คุณย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ปุ๊กโกะอะ
ใช่
ใส่รองเท้าผ้าใบตลอดเห็นป่ะ
อ่าใช่ใช่
อืมใช่ใส่ sneaker อย่างเดียว
เห็นป่ะ จำได้ป่ะ
ถอดส้นสูงมานานแล้วใช่
ใส่ผ้าใบอย่างเงี้ยนางไม่ได้ใส่ส้นสูงมานานแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ตอนนั้นฉัน happy มากเพราะฉันดูตัวเพียวอยู่คนเดียว
เออ
แต่ก่อนนะชอบกิน
อืม
ลาเต้
เออ
อ่า
อ่าโหยครีมเทียมน้ำตาล
ใส่นมกับน้ำตาลกันไป
อืม
ฉุสิครับ
อ่าอ้วนอันนี้ตัว
ค่ะ
ฉุสิครับฉุสิครับอัน
อ้วนเลย
ฮะ
นี้จริงๆมันก็เป็นแบบใครที่ชอบกินหวานมันเนี่ยต้องอันนี้
อืม
อืม
อ่าอันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนมีสารชูการ์โครสเนี่ยแทนความหวานแล้วก็มีน้ำมันเอ่อน้ำมันจากน้ำมันรำข้าวครับอ่ามันแทนความมัน
เออ เออ เออ
อ่า
แทนแทนแทนครีมเทียมเนี่ย
อ๋อ
ใช่มันแทนครีม
อ่ามันก็เลยมันก็
อ๋อ
เทียมถูก
เลยเลยมีความมันทั้งความหวานอยู่แต่ไม่ทำลายสุขภาพ
อืม อืม
อ่าจริง
อ่าเอาตัวหลักๆเลยเดี๋ยวนี้เขาเขียนอยู่หน้ากล่องนะฮะถั่งเช่ารังนกนะครับเห็ดหลินจือนะ
เออเออ
คอลลาเจน
ครับแล้วก็จะมีคอลลาเจนแล้วก็จะมีวิตามินซีที่บอกเด่นตอนนี้โควิดเขาบอกต้อง
เออ
ถูกต้องกินวิตามินซีเยอะๆ
กินวิตามินซีเขาบอกวิตามินซีเนี่ย
ถูก
มีมีผลสามสิบเท่าของวิตามินซีที่อยู่ในท้องตลาด
อ๋ออันนี้นะ
ใช่
ใช่
หมายถึงว่าปกติเราจะรู้ว่า
สามสิบเท่า
ใช่
กาแฟถ้าสมมติมันยิ่งเกิดอร่อยมันยิ่งใส่นมเพิ่มอะไรมากขึ้นมันจะทำให้
อืม
มันฉุเขาเรียกฉุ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 
ให้ จริงเหรอลองชิมดูว่า
แล้วรสชาติมันจะไม่แปลกๆหรอใส่อะไรไปเยอะ
ไม่ครับ
รสชาติ
อันนี้ไม่มี
แยะขนาดนี้
โอเคพี่น็อต
น้ำตาลเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
หรอ
คือปกติทานยากแต่ว่าหนูกินได้ง่ายมากเลย
ครับ ใช่ และใคร
หรอเหมือน
และที่
ที่
กินกาแฟปกติเหมือนกาแฟนม
สำคัญคือ
อุ้ยอร่อย
ปกติเหรอ
ถูกต้อง
เว้ยเฮ้ย
ใช่ครับ
แล้วมันดีสุขสุขภาพด้วยไงคือตรงเนี้ย
จริงเหรอ
แล้ว
คือ
ก็ช่วงหนึ่งไอ้ปุ๊กโกะกินกาแฟแบบว่ากาแฟที่เราซื้อแก้วละร้อยกว่าบาทเนี่ย
คน
อืม
น้ำหนักขึ้นกี่กิโลบอกสิ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
จริง
เพราะเป็นคนติดเพราะเป็นคนติดกาแฟแพงๆ
ไอ้ปุ๊กโกะน้ำหนักคือ
กินถือแล้วก็คือชอบกิน
เออ ถือแล้วเท่
พอตอนหลังได้ของดีของถูกและดีต่อสุขภาพด้วยโอ้ฉันหยุดตรงนั้นเลยจ้ะฉันว่าเริ่มตรงนี้จ้ะ
เลิกเลย
ครีม
อืม
เออ
เทียมน้ำตาลเนี่ยตัวฉุเลยฮะ
ฮะ
นี่ชงได้ทั้งร้อนและเย็นด้วย
ตัวแบบ
ใช่
ร้อนร้อนเนี่ยร้อนเนี่ยเทไปละลายเลยครับมันมี
อืม
อืม
มันมีมันมีเขาเรียกว่ามันละลายเร็วอะทั้งร้อนแล้วก็เย็นได้หมดเลยครับ
เออ
เห็นเขาบอกว่าที่สำคัญเนี่ยมันจะใช้ไอ้ซูคราโรส
ผม
ชูคราโค
ครับผมแทนความหวาน
ซูคราโรสเนี่ยมันคืออะไรฮะมันไม่ใช่น้ำตาล
ชูคราโรส
มันแทนความ
มันไม่ใช่น้ำตาล
มันจะใช้แทนความหวานแล้วก็ที่สำคัญก็บอกไอ้ความมันเนี่ยมันจะใช้มาจากน้ำมันรำข้าว
หวาน อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งมีประโยชน์แทนความมันกลมกล่อมซึ่งไอ้น้ำมันรำข้าวที่เขาบอกพิเศษคืออะไรรู้ป่ะถ้า
ใช่ครับ
อืม
คุณศึกษาดีๆเนี่ยมันจะมีโอเมก้าทรีที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
แล้วมันสามารถชงเป็นเย็นๆอย่างนี้ได้เลย
ได้เลยอันนี้คือเนี่ยชนใส่แล้วก็ชงเย็นเย็นเย็น
อันนี้กินเย็น อันนี้กินร้อนเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ครับผม
ฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้เวลากินอะไรมันต้องดีต่อสุขภาพอ่ะไม่ใช่
อืม
อ่า
กินส่งเดชอ่ะผมว่าลองลองเลือกดูผมว่ามันมันดีแล้วมันเหมือนกันกิน กาแฟแล้วก็กินเอ่อสมุนไพรไปเลยประมาณ สามสิบห้าแต่กลิ่นไม่แรงนะกลิ่นไม่แรง
อ่า
กิน
ซึ่ง
นะต้องบอกก่อน
โอเคปกติเลยกิน
มันเป็นเขาบอกกา กาแฟเนี่ย
กลิ่นปกติ
ปกติ
นำเข้าจากเออสเปนเลย
สเปนเป็นเอ่อเป็น อาราบิก้าอารา
อาราบิก้า
อาราบิก้าถูกต้องอืม
บิก้าใช่อาราบิก้าจากสเปนครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ที่เขาบอกปุ๊กโกะมันเคยบอกฉันฉันไม่เชื่อ
อืม
มันบอกว่ามันเป็นกาแฟที่แบบใส่สารสกัดคือมีทั้งรังนก
สามสิบห้าชนิด
เขาบอกว่าตรงนี้อาร์ตบอก
ใช่
อืม
มันก็แปลกว่าตรงที่เราคุณเวลาต้องอยู่บนลู่ฉันแข่งกับมันไงว่าแต่ละวัน
ใช่ เขาลงแซวตลอด
มัน
อะไร
แซวตลอด
คือฉันฉันทุกวันนี้ฉันได้วันละสิบโลไงเธอ
เดินบอก
อยู่
เออ
อย่าวิ่งนะพี่อย่าวิ่งอยู่
บนลู่เหรอ
จริง
บนลู่จริง
จริงเหรอสิบโลเลยเหรอ
จริง
จริง
สิบโลบางวันก็สิบสอง
กี่ชั่วโมง
จริง ก็
กี่ชั่วโมงวะไอ้ไปสอง
แปดสิบ
สอง
แปด
ชั่วโมงครึ่ง
เกือบสองชั่วโมงเนาะ
แปดสิบนาทีอะไร
แปด
เออ
ประมาณเนี้ยแปดสิบเก้าสิบนาที
สิบเก้าสิบนาทีคือจะต้องแบ่งอย่างนั้นแหละไม่รับทำอะไรเลยถ่ายมโนสิทั้งวันนะ
อืม
จริง
ฉันก็บอกถามอาร์ตสักพักมันจะเจ็บเว้ย
เจ็บ
ใช่
ไอ้อาร์ตบอกทำไมแกไม่เจ็บวะเพราะเรานึกออกปะเราเราไม่ได้ตัว
อืม
อายุก็ไม่ได้ห่างกันเยอะอะ
เพียวๆ จริง
ถูกไหม
อีอาร์ตบอกว่าพี่มันตัวนี้มันช่วยได้จริง
ช่วยได้มันเป็นคอลลาเจนนะครับใครใครที่ปวดเข่าปวดอะไรเงี้ยกินได้มันช่วยได้เพราะมันมีคอลลาเจนอยู่ครับผม
อืม
ซึ่งอันนี้แกก็ให้พ่อแม่แกกินได้
กินก็ให้กินครับก็ก็เลยพี่นีโน่ก็เลยบอกให้ไปแจกบุคลากรทางการแพทย์อะไรเงี้ยครับใช่
ดีเลยเนาะจริงๆ
เออ
ใช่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 
ถือว่าได้บุญด้วยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยบุ๊
แล้ว
ใช่ครับ
กบอกว่า
ตัวปุ๊กโกะเองไงตอนที่หนูไม่กล้าใส่รองเท้าส้นสูงตอนนั้นความปวดมันหนูเจ็บขนาดไหนลูก
คือหนูปวดมากหัวเข่าคือคนอ้วนด้วยน้ำหนักด้วยแล้วพี่มดดำบอกให้ไปวิ่งตอนนั้นนะเราก็ไม่รู้วิธีหรอกเพราะว่าเราอยากผอมเราก็ไปวิ่งวิ่งวิ่งเสร็จแล้วปุ๊บหัวเข่าปวด
เออ เออ เออ
พอหลังจากนั้นอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องหาวิธีรักษาหาวิธีกินนอกจากดูแลให้ตัวเองดีแล้วก็ต้องมีตัวช่วยดีๆเพิ่มมาด้วย
อืม
เออ
หลังจากนั้นก็รู้สึกแบบเฮ้ยใส่ส้นสูงได้ตลอดเวลาถ้าพี่เห็นนะแต่ก่อนที่เป็นแบบ
จะใส่
นางใส่ไม่
ผ้าใบ
sneaker
ได้
sneaker อ่ะเดี๋ยวนี้
อย่างเดียวใช่
เนี่ยจะบอก
คือห้านิ้วหกนิ้วสู้ตายนะ
เป็นปีเธอใส่แต่ผ้าใบเป็นปีเลย
สบาย
ใช
นะ
จริง
ไม่ใส่
่ถูก
จริง
ส้นสูงเลย
ต้อง
จริง
จริง
อ่ะเออ
จริงจริง
ถูกต้อง
ฉันจะบอกให้ฉันกับมันแข่งกินกาแฟกันนะ
จริงจริง
อืม
แข่งกินกาแฟ
จริงกินกาแฟ
หมายถึงว่าฉันก็คือเราต้องอยู่ด้วยกาแฟทั้งวัน
อ่า
อืมอืม
เพราะ
ถูก
อืมอืม
ว่าทำงานเยอะอ่ะพูดง่ายๆว่าวันหนึ่งวิ่งห้าหกงานต้อง
เออ
จริง
ทำงานเยอะ
จริงๆอันนี้พูดถูกแล้วเป็น
ราคาดีมาก
เออ
ของดีขอบคุณอาร์ตและร่วม
จริง
ได้ครับ
ขอบอนุโมทนา
ๆขอบคุณพี่อา
ขอบคุณมากครับอาร์ตครับ
บุญกับคุณ
นะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ะ